สวัสดีค่ะ พบพ้อกับ yaiban อีกแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวอีกแล้วค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นข้าว 49 คือกัน แต่ว่าแปลงนี้กำลังสิก้มเนาะค่ะ กำลังสิก้ม นี่ ข้าวแปลงนี้ฉีดฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนให้เด้อค่ะนี่ อันนี้ 49 ดูรวงเขา ข้าวอันนี้แบบว่าผ่าน มันสิเกสรก็ร่วงแล้ว มันสิเป็นช่วงนี้เป็น พอเป็นน้ำนมเนาะ ถ้าอีสานบ้านเฮาว่า ข้าวกำลังเป็นน้ำนมเนาะ กำลังสิก้มลง เป็นน้ำนมดู อันนี้ แตกต่างกันกับ 41 อยู่ค่ะ เพราะว่า 41 นี่เขาสิ ฮวงก็สิบ่ใหญ่ปานนี้เด้อ ฮวงก็สิบ่ใหญ่ รวงจะไม่ใหญ่เท่า 49 เนาะ ดูเมล็ดมัน นี่ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ข้าวถ้าเฮาบ่ได้ฉีดฮอร์โมน หมากมันก็สิบ่เต็มเนาะ เม็ดมันก็จะไม่เต็มรวง อันนี้มันเต็มสุดเด้อค่ะเด้อ นี่สุดเลยเด้อ โอ้ เป็นเม็ดน้ำนมสุด สุดฮวงเลยอะ ดูรวงข้าว ถือว่าโออยู่ เอ้า อันนี้คือแก่แล้วเนาะบัดนี้ พอปุ๋ยคักบ่นี่ โอ้ ฮวงเต็มเลยค่ะนี่ เม็ดเต็มเลย เม็ดเต็มเลย เต็มสุดรวงเลยอะ นี่ ถ้าฉีดฮอร์โมนให้เนาะค่ะ ถ้าไม่ฉีดฮอร์โมน เหมือนแปลงข้างนี้ ไม่ได้ฉีด ฉีดอยู่แต่ว่าส่ำบ่ฉีด เพราะว่าฉีดแล้วฝนมาตกใส่นี่ข้างนี่ก็เลยเป็นกะสุดคือกันอยู่ แต่ว่ากะบ่ปานใดเนาะ ฉีดแล้ว ฉีดยามเช้า ยามตอนแลงๆ เนาะ ฝนมาตกใส่นี่ แปลงนี่มันก็เลยส่ำว่าบ่ได้ฉีดเนาะ ไม่มีประสิทธิภาพปานใด ข้างนี้อะ แต่ข้างนี้เต็มเป๊ะเลย ข้างนี้เต็มเป๊ะเลย ฉีดแล้วฝนไม่ตกฮำ <laughs> ฉีดแล้วฝนมาตกฮำเนาะ ข้างนี้เนาะ นี่ อันนี้ 49 ที่อีสานเฮาสิเน้น 49 เนาะ 49 กับ 81 ช่วงนี้ 41 ก็บ่ปานใด 41 ก็บ่ค่อยเฮ็ดปานใด ทุ่งรวงทอง ข้าวเกษตร เขาบอกว่าถ้าอยากให้ข้าวสุกเสมอก็ให้ฉีดฮอร์โมนเนาะค่ะ อันนี้ให้ฉีดฮอร์โมนว่าซั่น ก็ถือว่าโออยู่ ก็โออยู่ แต่ว่าก็แปลก แต่ข้าวข้างนี้ก็ 49 คองนี่ก็ 49 คองนี่ก็ 49 แต่ว่า 49 ข้างนี้เม็ดคือบ่คือกัน ในกระสอบเขาคือว่า 49 บัด ฮวงก็สีบ่คือกัน แต่เก่า 49 นี่ฮวงมันสีขาวๆ เนาะ เวลามันถอดฮวงออกมาเนาะ เวลามันออกรวง รวงมันจะขาวๆ แต่ว่าคองนี้ทำไมรวงมันเป็นอ่ำๆ รวงมันเป็นสีคล้ายๆ 41 นี่ คล้ายๆ 41 เลย พอเป่งน้ำออกไปเนาะนี่เนาะ ก็ต้องเป่งน้ำออกแล้วนี่เนาะ เป่งน้ำออกแล้ว เป่งน้ำออกได้แล้วว่าซั่น แถวนี้ไม่ค่อยมีน้ำเนี่ย ข้าวธรรมดาเฮาก็ต้องมักฮอร์โมนอยู่แล้วเนาะค่ะ ถ้าฉีดได้สามครั้งแฮ่งดีเนาะ จะเอาช่วงเริ่มแรกแตกกอเนาะ แตกกอ ก็ใส่ไป ก็ฉีดฮอร์โมนไปเนาะ ถ้าคนฉีดเองได้ก็ฉีดเองเลยจ้า ถ้าฉีดเองได้เนาะ แต่ว่า yaiban บ่ค่อยฉีดเองได้ เพราะว่าพ่อบ้านก็น้ำหนักหลาย ลงไปงานนาก็ขึ้นมาก็สิบ่ได้ ก็เลยต้องจ้างเนาะค่ะ อันนี้ ถ้าผู้ใดฉีดเองได้ฉีดเลยฮอร์โมน เพราะว่าฉีดเองไม่อันตราย ฉีดได้เพราะว่ามันเป็นธาตุอาหาร เป็นสารอาหาร เป็นอาหารเสริมเนาะ โอ้ แถวนี้ก็เหลืองหลายแล้วเด้นี่ สิได้เกี่ยวสงกรานต์นี่ล่ะ คิดว่า ก่อนสงกรานต์ที่ 9 ที่ 10 ประมาณนี้แหละ เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนเนาะ ฉีดฮอร์โมนดีกว่าไม่ฉีดเด้อค่ะ ดีกว่าจั่งใดวะติ ดีกว่า เพราะว่าเม็ดมันจะตึง แล้วก็เม็ดมันสิตรง มันสิตรง สิตึง สิเต็มเนาะ เม็ดจะเต็ม เต็มรวงเลย มันจะสิบ่ค่อยมีข้าวลีบเลยค่ะ สิบ่ค่อยมีข้าวลีบเด้อ ถ้าฉีดฮอร์โมนให้เขา ฉีดสามช่วง ฮอร์โมนน่ะ ช่วงแตกกอ บัดช่วงเร่งให้ลำต้นให้เขาแข็งแรงอีกช่วงหนึ่ง บัดก็ช่วงเอาเม็ดเอาฮวงนี่เนาะ เอารวง เอาเม็ดเอารวงนี่อีกเนาะ ถ้าฉีดได้จั่งซั้นมันก็สิดี ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ก็มาเบิ่งข้าวงามๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ